สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางของเมื่อวานนะคะแล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนเนาะสักนิดนึงนะคะพี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะแอดมินให้เด่นไปที่9นะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี4871นะคะ แนวทางเข้านะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ22นะคะก็หลุดไปนะคะ ล่าง61นะคะก็หลุดไปเนาะตัววิ่ง1มานะคะ หน่วยพิเศษนะคะ92นะคะมานะคะ92เนาะ66แอดมินก็หลุดไปนะคะ หน่วยปกติ10นะคะก็หลุดไปนะคะตัววิ่ง1มานะคะ ส่วน84นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้ามานะคะ1แต้มนะคะ84เนาะ ล่างนะคะ44ก็หลุดไปนะคะ117ก็หลุดนะคะตารางกำลังวันของแอดมินมานะคะ บวก2แต้มนะคะ71นะคะแอดมินเคยย้ำอยู่เนาะถ้าใครจับคู่เป็นนะคะก็เข้านะคะแค่4ตัวเองเนาะตัวเลขนะคะ สรุปเข้ามา1นอยนะคะนอยพิเศษนะคะมาบนนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่3นะคะ เดือน11ปี64นะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่น วิ่งนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะแอดมินก็ ชอบ 8 6 1 2 นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินจะให้ไปที่ 3 นะคะ ตอนแรกจะเอา 5 นะคะ 3 กับ 5 เนาะ แต่แอดมินจะฟันไปที่ 3 นะคะ ก็จะมี 30 นะคะ 31 32 33 นะคะ 34 35 36 37 38 39 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 39 37 34 43 นะคะ แล้วก็ 33 เนาะ แล้วก็จะเป็น 3003 นะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้าก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า